นี่นะครับจะเป็นขั้นตอนการใช้งานนะครับ หลังเปิดเครื่องมานะครับผม หลังเปิดเครื่องมานะครับ ไอคอนไม่เยอะครับผม ตัวนี้ก็จะมี print new edit แล้วก็ delete ครับผม ตัวนี้นะครับใช้งานไม่ยากครับผมอ่ะเราเริ่มที่ new เลยครับ new มันจะมีขั้นตอนในการบอกนะครับผม new เนี่ยก็จะมี text date date เนี่ยคือจะเป็นวันที่อัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นพวก QR code นะครับผมจะเป็น bar code นะครับ และตัวนี้จะเป็น import รูปภาพคุณสามารถใส่แฟลชไดรฟ์ได้จากด้านนี้นะครับผม และต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการ count number นะครับ โอเค text นะครับผมเราจะเข้าไปที่ new อ่ะสร้าง text นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นอักษรที่คุณสามารถ create ได้ตามใจเลยนะครับผม อันนี้ผมจะตั้งเป็นสมมุตินะครับ เป็นตัวใหญ่นะ M F G โอเค สัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ โอเค ต่อมาด้วยวันนี้วันที่ 22 นะครับผม 22 อ่ะ สัญลักษณ์ทับครับผม อึ๊บ11ครับ67 อันนี้เป็นอันที่เรียบร้อยครับ คุณติ๊กถูกนะครับผมแล้วกดโอเคได้เลย อ่ะ เข้ามาแล้ว นี่นะครับ หลังจากที่ผมสร้างตัว exp มาแล้วนะครับ อย่าตกใจนะครับ ที่เห็นแค่ exp ตัวเดียว เรากดที่ exp 1 ครั้ง และเลื่อนลงมาครับ โอเค อันนี้คือการสร้างไฟล์ใหม่ใช้การสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับผม อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูพวก System นะครับ ต่อไป System นะครับ ผมจะสอนไม่เยอะนะครับ ในส่วนของ System เนี่ย ผมจะสอนแค่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปปากกาหมึก ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมความเข้มของหมึกนะครับ ตัวอื่นเนี่ย สิ่งที่เป็นข้อห้ามเลยนะครับ ห้ามปรับลำดับไฟต่างๆนะครับผม ให้ปรับแค่ระดับหมึก ระดับหมึกถ้าคุณไม่พอใจคุณสามารถมาเพิ่มหรือมาลดตรงนี้ได้นะครับผม ผมจะปรับที่ระดับ 2 นะครับ ความเข้มกำลังดีนะครับผม หลังจากนั้นกดโอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้วในส่วนของระดับหมึก ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขนะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้ว เรากดที่ตัวนี้ไปให้ขึ้นกรอบสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นเรากด edit นะครับผม edit เนี่ยจะเป็นตัวการแก้ไขทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้เราสามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่เราทำมาแล้วได้ ถ้าเกิดแก้ไขเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นกดโอเค นี่นะครับ ตัวอักษรก็จะกลับมาตามปกติเลย ตัวนี้จะเป็นวิธีการใส่หมึกนะครับ หมึก HP แท้จากทางโรงงานแล้วนะครับ จะต้องมีคำว่า D-Smart นะครับผมหลังจากนั้นนะครับวิธีการถอดหมึก เราเพียงแค่กดสลักด้านล่างออก ยกขึ้นมา 45 องศาและดึงออกครับผม จะได้หมึกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการใส่เราเพียงแค่ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับผม ใส่เข้าไปเอียง 45 องศานะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะมีล็อกของมันอยู่ หลังจากนั้นคุณกดได้เลย วิธีการถอดก็เช่นกันครับ เวลาถอดเราดึงตัวนี้ขึ้น เอียงออก 45 องศาแล้วดึงออกนะครับผม หลังจากนั้นใส่ตลับหมึกนะครับ วิธีการเก็บนั้นง่ายๆครับผม เอียงใส่เข้าไป วางแล้วก็ใส่แกะ จะวางแบบนี้หรือวางแบบนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะทำเอาจริงละ ดึงออกปุ๊บ เอียงเข้านะครับผม 45 องศาเข้าไปแล้วจะได้ปิดแค่นี้ครับผม วันนี้ผมจะมาทดลองยิงกับฝาตัวนี้นะครับผมเป็นฝากระปุกนะครับวิธีการทำยังไง วิธีดูนะครับ หลังจากวางฝาเสร็จปุ๊บ เราจะต้องเลื่อนติดใช่ไหมครับ ถ้าติดนะครับผมเราจะต้องยกขึ้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ให้ขึ้นในระดับหนึ่งหลังจากสินค้าผ่านแล้ว ให้เกิดไฟสีแดง แต่ถ้าสินค้าไม่ผ่านต้องปิดนะครับเท่านั้นนี่นะครับ เปิดไฟสีแดงปิด อันนี้นับว่าใช้ได้ครับ หลังจากนั้นเราจะเลื่อนสินค้าโดยการเลื่อนสายพานนะครับ ให้มาใกล้กับตัวนี้ชิดหัวเลยนะครับปรับยังไง เราต้องปรับหัวขึ้นอย่างนี้นะครับ หมุนตัวข้อตัวนี้นะครับผมขึ้นสูงนะครับสักครู่นะครับ หมุนข้อตัวนี้นะครับ ผมขึ้นสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับด้านข้างเนาะ หมุนข้อขึ้นสูงปุ๊บหลังจากนั้นล็อกแล้วลองดูนะครับ โอเค เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้จะต้องห่างจากชิ้นงานไม่เกิน 5 มิลนะครับ 5 มิลคืออย่างนี้นะครับผมวิธีการทำของเราคือ หมุนตัวเดิมเลยครับ แล้วก็ส่องดูว่าเอาให้ชิดที่สุดเลยครับ แต่ไม่ชนนะครับผมชิดที่สุด นี่นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับ ปุ๊บ คุณจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับผมจะไม่มีการเอียงใดๆทั้งนั้นนะครับ ถือว่าเป็น ตัวที่ชิดที่สุดแล้ว เรามาดูกันตามเกณฑ์ของเราก็คือเลื่อนผ่านไฟแดงติดผ่านหัว ชิดมากนะครับ โอเค มาต่อมานะครับ วิธีการเช็คที่2นะครับผม เราเปิดสายพานกดตรงนี้นะครับปุ่มตัวนี้ หลังจากกดปุ่มเปิดสายพานให้เราเช็คนะครับว่าเกิดไฟแดงไหม นี่นะครับ ไฟแดงกระพริบแสดงว่าเซ็นเซอร์ทำงานตรงรอยต่อสายพาน วิธีแก้ยังไงนะครับผมเราจะต้อง ดันขึ้นโดยให้อยู่ที่เดิม และดูอีกครั้งหนึ่งว่าไฟแดงยังกระพริบอยู่ไหม อันนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับ และอย่าลืมตรวจกับชิ้นงานนะครับผม ต้องผ่านชิ้นงานและกระพริบเท่านั้นนะครับ ถ้าตัวอื่นเนี่ยเสียหมึกฟรีนะครับ ในการพิมพ์ครั้งแรกนะครับ ให้เรากดที่เริ่มพิมพ์เลยนะครับผม กด print นี่คือเราเริ่มพิมพ์แล้วนะครับ และเราวางชิ้นงานนะครับ ลงบนสายพานได้เลยนี่นะครับ ชิ้นงาน เราจะวางบนสายพานเพื่อเช็คนะครับ ชิ้นงานวางบนสายพานแล้ว ปรากฏว่ายิงตรงขอบนะครับ ถ้ายิงตรงขอบเนี่ย วิธีการตั้งค่าง่ายๆเลยครับ ให้เรากดนี่นะครับ stop ก่อนปุ๊บ กด stop เสร็จปุ๊บเรากดนี้นะครับ ตั้งค่านะครับผมที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้นะครับ มันมาอยู่ในจุดนี้ delay การจับของเขาเนี่ยอยู่ที่ 250 นะครับ แสดงว่าเราต้องเพิ่ม ถ้าลดเนี่ยมันจะไปทางขวานะครับ ถ้าเพิ่มไปทางซ้ายคือเพิ่มระยะยิงนั่นเอง เราจะเพิ่มระยะยิงเป็น 350 ครับผม เรามาลองเพิ่มระยะยิงกันดูนะครับ ทีนี้กดโอเคนะครับผม แล้วกด print หลังจากนั้นเราเพิ่มระยะยิงเลย จะเห็นว่า 350 ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว เราอยากให้มันอยู่ตรง center ทำยังไง ทำเหมือนเดิมครับผม กด stop ซึบ กดฟันเฟืองนะครับ และเราเพิ่มเลยครับเป็น 450 นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ด้วย ถ้าเซ็นเซอร์คุณลูกค้าห่างเกินไป เราจะต้องปรับเอาตามความเข้าใจของเราจริงๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดที่สวยที่สุดอ่ะหมึกเลอะทำยังไง คำถามยอดฮิตนะครับถ้าหากหมึกเลอะนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ว่า เราใช้แอลกอฮอล์ 70-100% นะครับผมจะเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือก็ได้นะครับชุบกับผ้าอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ผ้านี้เพราะว่าผ้านี้เราจะเป็นการ รักษาหมึกนะครับผมคือการเช็ดหัวหมึกนั่นเองอ่ะ ใช้แอลกอฮอล์ลบแบบนี้เลยครับ เกลี้ยงแน่นอนครับผมตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะเริ่มทำการยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำการยิง นี่ครับผมคมชัดอ่ะ450อาจจะเกินไปหน่อยนะครับผม กด stop ตั้งเป็น400นะครับผม อาจจะสัก420แล้วเรามาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ420 มีความเป็นไปได้แล้วหลังจากนั้นนะครับเราลบเสร็จปุ๊บ เราจะทำการยิงใหม่อีกครั้งนะครับผม โอเคถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสมมุติว่ามีคำถามขึ้นมาเนี่ยลูกค้าอยากจะ ทำให้ตัวอักษรเนี่ยขยายขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องยากครับผมถ้าอยากให้ตัวอักษรนะครับขยายขึ้นให้เรากด stop นะครับกดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมเลยตอนแรกนะครับเราเป็นตัว delay นะครับผมตัวที่2เราจะตั้งที่ speed นะครับ speed 350 ได้ตัวขนาดนี้นะครับผมเพราะงั้นเราจะต้องเพิ่มเลยครับเอาเป็น450นี่นะครับแล้วดูกันว่าตัวอักษรจะเพิ่มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับด้านและยิงนะครับให้เทียบกัน สักครู่ครับต้องกดสั่งปริ้นก่อนเสมอ จะเห็นได้ว่า 450 กับ 350 นั้นต่างกันครับผมต่างกันค่อนข้างมากถ้า 500 ก็จะขยายขึ้นแต่ถ้าเกิดอยากลดนะครับไปที่ speed แล้วกดปรับลดลงครับผม เพียงเท่านี้ครับผมก็สามารถยิงได้แล้วง่ายๆเลยครับลูกค้า สำหรับวิธี generate QR code นะครับผมกดที่ new เลยนะครับ new เสร็จปุ๊บกดที่ตรงนี้นะครับผม QR code นะครับผมหรือ barcode ก็ได้เราสามารถเลือกตระกูลได้จากตรงนี้นะครับคือ barcode เนี่ยเราสามารถเลือกได้รูปหลายรูปแบบมากเลยเพราะงั้นเราจะใช้ตัว QR code ก่อนนะครับผม กด QR code มาแล้วนะครับ QR code หลังจากนั้นนะครับผมเราเลื่อนให้มา เราเลื่อนให้มาสู่จุดนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมกด edit ครับผม และตั้งชื่อได้เลยนะครับ QR code เช่นอะไร www dsmart นะครับ it .com n เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์พร้อมกับ QR code นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อตัวอักษรให้เล็กลงอีกนิดนึงนะครับผม เรียบร้อย ทีนี้เรามาเริ่มพิมพ์กันได้เลยครับ กดเริ่มพิมพ์โอเค เปิดสายพานด้วยนะครับ นี่ครับเราจะมาเริ่มยิงกันเลยนะครับ เริ่มยิงได้เลย ปุ๊บ พอเราเริ่มยิงนะเราจะได้ QR code ที่สวยขนาดนี้เลยนะครับ ถามว่ายิงได้ไหม สามารถยิงได้แน่นอนครับ นี่นะครับผมเข้าเว็บได้เลย ทำได้ครับ